มีความฝันอีกแล้วว่าอยากจะเป็นแม่ม
มองหลุด
แม่มดน้อยโลเลม
ด ใดๆฉัน
ี
บอ แม่มดเท่า
อุ๊ย
ค่ะแต่ต่อไปดีกว่านะ
เงียบ <laughs> อ่ะ
ฉันเป็นแม่มดในจินตนาการของฉันเอง
แต่อุ๊ยวันนี้จะจะชอบ Zepee วันนี้มากดูดูไม่ได้เป็นแม่มดเลย
เพราะว่า ทำไม
ดูเป็นพ่อมด
พ่อ
ทำไมอ่ะ
พ่อทุก อี พี
<laughs>
โอเคนะคะ
ทำไมอ่ะ
กูจะเป็นพ่อต่อไป
ไม่เป็นไรหล่อนมีเหมือนกันวันนี้ก็เป็นพ่อมดใช่ไหม
อ่าฉันก็เป็นพ่อมดไงฉันก็เป็น
เออ
เออ
แฮร์รี่พอตเตอร์ไงก็เป็น
แต่ฉันอยากเป็นแม่มดฉันไม่ได้อยากเป็นพ่อ
โอ้แต่ผิวพรรณเราอ่ะ
ได้
โอเคโอเคให้เป็นแม่มดก็ได้อ่ะ
เฮ้ย
ฉันกินมาเยอะเกินไปเพราะไม่ใช่เพราะเสร็จมันรัดแน่นเกินไปลมเลยตีออกมา I'm so sorry I'm so sorry
อ่า อ่า
แสดงว่ามังกรเกาค่ะ
เอ้ยแกรักเป็นแมวสิ
อ๋อเป็นมาเป็นมาจาก มาจากเรื่องเดียวกัน
หัวฉันร้ายไทย
คางคกไง
คางคกไง
คางคกกำลังโดนรถทับ
แต่เหมือนนะชอบชุด
ฉันเป็น Scarlet Witch
มาก
อ๋อ
ดูก็คือรู้เลย ซื้อชุดมาขนาดนี้เลยนะ
โอเค
โอ้
ทำไมอ่ะทำไมต้องเล่นใหญ่ขนาดนั้นอ่ะ
เปล่าไม่มีอะไร
มาจากห้องเสื้อหยิบยืมบูติก
หยิบยืมบูติก
ยิบยืมบูติก
เอาไปยืมของคนอื่นมา
เครื่องรางที่พกก็จะมีแบบพวกแบบ
ปลัดคลีก
ใช่หนึ่ง
เลย
เลย
โอ้ย
มีจริงเคยมีจริง
อ่าแล้วยังไงต่อ
ก็ถึงเป็นพ่อไง
มี ไม่ใช่ประหลาดขีดที่อันนี้
ของจริงของ
ของตัวเอง
ของจริง
จริง นิ่มได้อ่อนได้ตาม
เครื่องรางของขลัง
นิ่มได้อ่อนได้ยืดหยุ่นได้ตามอารมณ์
อารมณ์ อ่า
แฟนชอบเลยเห็นไหมล่ะ
ไม่ใช่
โอเคแล้วยังไงต่อ
ก็มีแบบพวกแบบตะกรุดด้วยแล้วก็มีแบบ
อ่า
พระด้วยอะไรอย่างนี้
แล้วผิวพรรณเราก็เป็นตะกรวดด้วยเหมือนกัน กัดเล่นกัดเล่นไม่ไม่ไม่ได้คิดจริง
เออจริงเหรอ
อ่าแล้วแล้วยังไงต่อหมายถึงเครื่องรางที่ Zepee มีใช่ไหม
มีเพื่อนมาหาแล้วเขาบอกว่าเห็นอะเปิดเข้าไปแล้วเห็นแบบเท้ายักษ์เลย
ก็คือเท้าเธอ เบอร์สี่สิบห้า
สี่สิบหก
ว้า
ขอโทษค่ะ
แรงมาก
อ๋อเขาเห็นเท้ายักษ์
ดวงฉันไปดูดวงแล้วเขาก็บอกว่าเหมือนมีผีผู้หญิงอะตามฉันมา
อ
เออื
ม
อยากกิน
ฉันคิดว่าอย่างนั้นแหละเพราะว่าฉันก็แบบทำรูปร่าง
หล่อ
หล่อ
ได้
แต่ตอนเนี้ยรัดเกล้าเบี้ยวนะฉันไม่รู้ว่าหน้าจริงเบี้ยวหรือว่ารัดเกล้าเบี้ยว
ฉันว่าหน้าเบี้ยว
มันเบี้ยไปทางไหนหรอ
เขาบอกว่าบ้านเราอ่ะดีหมดเลยเจ้าที่เจ้าทางดีมีกุมารมีอะไรเงี้ยเสียอย่างเดียว
ตัวเรา
หักมุมไหม
หักเวอร์ช็อตเวอร์
ช็อตเลย
จบเลยเรื่องนี้
ชอบ กูชอบ
เสียอย่างเดียวก็คือดิฉัน
ใช่
อ่ะ